ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้ <laughs> ได้ซุปเห็ดเข็มกับ
เป็นเชียง
ทอดแหนมแล้วก็กุนเชียงแล้วก็
ไข่ดะไข่เจียว
ไข่เจียว
ใส่
ผักก็เต็มถาดคือเก่า มาได้ครับวันนี้แซ่บๆ
แซ่บๆกันครับ
บักแตง
อืม
<laughs> แซ่บๆเหมือนกันครับ
เอ้ย
ซุปเห็ดเข็ม อืม
อืมเชียง
อืม
ครับ
แตงของโปรดโฟกัสเลย
นี่อ่อนอีกอย่างหนึงนี่
กระปู
อืม
โอ้ยร้อน
เอาแหนมเลยบ่
อืม อืมไข่เจียว
โอ้
ทอดหาก็แล้ว ห่อนๆอยู่ เอาเลยลูก
เอาชิ้นเล็กๆก่อนเพราะมันร้อน อืม
อร่อยไหมแหนม
อร่อยมาก
ไม่ลองกิน
อืมผักกับ
สมพอดี
ผักกาดหิน อืม กินได้ใจวะ
ลองมือทัว ไข่เจียวใส่ชะอม
นี่พริกเผา หอมอ่ะ
เผ็ด
หอมเดี๋ยว
แล้วก็เผ็ดมากไหม
เผ็ดอยู่แต่บ่แห้ง
ร้อนๆยิ่งอร่อย
อืม
อืมกุนเชียงเข้ากันไหม กินกับเห็ดเข็ม
แซ่บ
แม่น มันสิออกหวานๆนิดหน่อยอ่ะ
ปกติเป็นบ่มักกุนเชียงเนี่ยจะกินรอบนี้แซ่บ
บ่ถ้าไปใส่อิหยังหลายๆมันสิออกเลี่ยนๆเด้กุนเชียง มันหวานแม่น บ่ต้องใส่หลายอ่ะ
เลือกนี้
โดนละ
ลวกลิ้นเลยบ่ เป่ากันได้ไหมลูกเป่ากัน
มันหิวอ่ะ
อืม จอบว่าใครเขากล้วย
<laughs> ขายเกือบทุกวันอ่ะ
อืม นี่มะแข้ง หืม อืม
มันก็ว่า ไอแตงอะหมดก่อน
หืม
แตงอะ มันหมดก่อนผักอื่น
เหรอ
ใช่
แซ่บแตงบ่ แตงแซ่บบ่
แตงของโปรดของก็
อืม แต่มื้อหน้าให้แม่ ซื้อมาปัดใส่หลายๆ อืม ซุปเห็ดเข็มเที่ยแรกนี่
มัน
แซ่บเลย
ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
เป็นแต่เอามาซุป แค่สองแค่สามอยู่นี่
อืม
<laughs> มันแซ่บ
ต้องมีแล้วแหละ
หืมแหนม
น้องน้ำอ่ะ
โอนกุนเชียงเลยถึงค่อยผิด
น้อง
ยังไม่เคยกินนะ
ลองเบิ่ง มักบ่
มันมันหวานไหม
ได้อยู่ได้อยู่
แม่น
อืมน่าอยู่ได้อยู่
หวานหวาน
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่
อืมไข่เจียวลองกินได้ทุกคนไข่ชะอมเนี่ย ชอบไหม
อ่ะ
หนังที่ชอบเลยนะอร่อย
อืม
เป็นตาข้าวเบิดติบบ่มื้อนี้
เบิร์ด
อาจจะไม่หมดก็ได้นะพี่เฟรม
อืม จมหิวข้าวตั้งแต่เลิกเรียน เด็กน้อย
เนี่ย
มันหิวไง
หอดบ้านก็อยากเลย อืม
กินทุกทีอร่อยทุกที
อืม
อืม แนมไปเลย
ซึ่งมันแซ่บ
ค่ะ
โอ้ห่อนอยู่ที่นี่ ห่อนครับ
พอก็บอกแล้วว่ามันร้อน
อืมแซ่บแนว ผสมแห้ง
สมพอดีเลย
อืม
โอ้
คุยใส่ คุยใส่เลย พวกกับ บ่เผ็ด
อืม ใช้คำยังไงนะ
<laughs>
ชอบแจกคำเล็กๆเราอิ่มก่อน
เดี๋ยวต้องเคี่ยวดีๆนะมันสิพันคอ
มัน
เห็ดเข็มมันเหนียว
พี่แอมกินไปกี่อันแล้วนะ
อะไร
แหนม
หนึ่งอัน
อ๋อน่าจะกินไปสองอันละ
อร่อยนะ อร่อยแหนม ไม่เป็นแหนม มันนี่แหนมขายดี
<laughs> แซ่บดี
เบิดแรกนะ
ขายเลี้ยงสองวันเลย
อืม ทำไมก็ไม่ปั้นข้าวให้คำใหญ่ๆหน่อย
มันแบบ อ่าก็ไม่รู้อะ เฮ้ยคำใหญ่ๆรู้สึกยังไงก็ไม่รู้
เหรอ อ่ะเท่านี้ก็ได้ เนี่ยเวลา
ถ้า
ทำนะมันจะได้เยอะๆหน่อยเห็นไหม
ถ้าก็คำใหญ่อะ ถ้าเราเป็นคำใหญ่ก็ก็ใหญ่เกิน
มันสิอิ่มก่อนบ่
ใช่
<laughs>
ก็กินให้เยอะๆ
อืม กินกับหลายๆบ่ข้าวนิดหน่อย
เน้นครับบ่เน้นเขาเด้
<laughs> อืม เน้นกับบ่เน้นข้าว อืม
แก้มโฟกัสป่องเลย
กับพวง
ป่องข้างนึง
อืม
อืมเอาสวนทางกันอยู่
อร่อยไงก็เลยสวนทางกัน
เอาแหนมเอ้ยใส่เอ้ยยังก็
คุณ
กุนเชียง
เชียง แหนม
<laughs> เป่าผิดสองรอบละ นี่
มากินแหนมมาพ่อ
พ่อหลงไง
อืม
มากินแหนมหรือว่าจังแหนม
ห้ามข้าวนะพ่อ
อืม
อืมข้าวเบิดแล้ว
เอาอืม
ทำนี่ค่ะ พ่อจัดคำใหญ่เลยเหรอ
ให้คำใหญ่เลย
เข้ามาไง
นี่
แล้วก็ใกล้อิ่มแล้ว
อืมมะเขือพวงเนาะ ครับบ่
เพื่อพันคอ
อืม
เคี้ยวไม่ดี
เคี่ยวแดกลูก เคี่ยวมึกแดก
ยำได้ดีมันจะบ่พัน
อืมงอม
น้ำกระเด็น
ผักอันนี้บ่ใครหินปานใดมื้อนี้ แซ่บอยู่
ไก่เห็นแบบ
อืม บางมื้อก็หินหิน
อืม
นึกว่า ใส่วาซาบิมา หินแห้ง
แล้วก็ได้กลิ่นอยู่นะ
บางมื้อเขากินเข้าไปนี่เพิ่นแบบอะไร
เพราะก็ว่าอยู่กลิ่นอะไร
มันออกจมูกกันบ่
เราก็ไม่ค่อยชอบกลิ่นเลย
อืม
มันเหม็น
เพื่อนมันก็หอมอยู่นะเพื่อชอบอยู่
เราก็ไม่ชอบ
เขาจะเอาไป คั่นส้ม
หึ
คั่นส้ม
จังได๋
คั่นส้มผักไหม ส้มผักกาดหินไหม
คือบ่เคยเห็นนะ
เอาไปคั่น คั่นแล้วก็มา
เออข้าวหลัง
กิน มันนิ่มเหมือนละมัก ส้มผักกาดหิน
จะกินไม่ได้ใช่ไหม
ช่วงนี้ยังกินบ่ได้อยู่
มันเป็นของเผ็ดเหรอ
เพิ่นก็กินได้สมผักอันนั้นเนาะ ผักน้อยก่อน
ผักอะไร
สมบักสมบักกาดบ่
บ่สมผักอย่างนี้ล่ะ
มันก็อิ่มละ
อิ่มแล้วก็พอแล้ว
เอ็มอ่ะ แล้วก็พอ
อืม เริ่มอิ่มวันนี้เลย เกลี้ยงวันนี้บ่อิ่มจังได
ที่ก็กินไม่ได้
จะไม่อิ่มได้ไงจับหมดเลยเนี่ย
นี่ข้างต้นเลยกัดจะคำเลย
อืม อืม
อืม
โห หมดเลย
แซ่บแท้ๆเฮ้ย บ่เบิดก็เบิดแล้วว่า
ไม่เหลือ มันก็แบบเกลี้ยงหมดเลย
<laughs> แน่นท้องอึ้งตึงเลย <laughs> ไปบัดนี้อิ่มแล้วก็สิพากันไปนะครับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์น้องเฟรมน้องโฟกัสแล้วก็พวกนี้ด้วยครับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อมื้อหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ